ที่ ประเทศ ไปมาเลหรือไปไหนครับพี่ตุ๋ย ชุดเนี้ย หรือไปเวียดนาม อ๋อพม่าใช่ไหมครับครับ แกไปพม่ามาหมดแล้วครับพี่ตุ๋ยนะครับพี่ตุ๋ยแกเป็น ที่ปรึกษาพิเศษของชมรมเรือจ้างเราครับ แกอายุจะ60อยู่แล้วครับร่างกายยังฟิตเปี้ยเลยครับนอนกลางคืนเนี่ยนะครับแตกเนื้อหนุ่มนะครับ สังเกตให้ดีนะครับเบอร์11ของชมรมเรือจ้างวันนี้นะครับ ครับ วันนี้น้องๆนะครับน้องๆที่ติดตามครับดารานะครับ ครับ น้องต้นนะครับ AF7 นะครับ น้อง Kacha นะครับ AF8 และก็น้องไบร์ท AF9 นะครับวันนี้ ถ่ายรูปกับแฟนเพลงนะครับ แฟนพันธุ์แท้นะครับติดตามมานะครับ ครับโปรดสังเกตให้ดีนะครับยก3นิ้วนี่แสดงรหัสนะครับแล้วท่านผอ.ยก3นิ้วไปทำอะไรครับผอ.ธนกิจ3นิ้วนี่อะไรตะแปะหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับท่านผอ.ธนกิจท่านก็บริหารโรงเรียนนี้นะครับ ถือว่าท่านบริหารประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวท่านก็จะย้ายไปโรงเรียนใหญ่แล้ว นะครับไปบริหารโรงเรียนใหญ่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับท่านแต่ง กายเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญทั้งชมรมช็อปเปอร์แล้วก็ชมรมเรือจ้าง